สวัสดีครับคนดูทุกคน วันนี้ผมจะมาปรีวิวก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็กแว้นมึงมาอีกแล้วนะครับปะทะเซาแธมป์ตันทีมนักบุญนั่นเองนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้กูจะทำแบบนี้อีกนานไหมเนี่ยฮะ มาไม่ต้องพูดเล่นกันแล้วนะครับ จะล้อเลียนใครเนี่ยก็เผาๆกันนิดนึงนะบอกตัวกูเองนั่นแหละ มาส่วนแมนยูในเกมนี้จะต้องเจอกับเซาแธมป์ตันนะครับซึ่งน่ากลัวมากในตอนนี้ หลังจากแพ้เลสเตอร์ไป เก้าศูนย์ นะครับเมื่อหลายเดือนก่อนเซาแธมป์ตันโอ้โหแม่งคนละทีมอย่างกับคนละทีมอะแดนนี่อิงนะครับยิงเอายิงเอา มาปรีวิวกันคร่าวๆสักแป๊บนึงดีกว่านะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เชลซีนะครับสะดุดไปแล้ว เห็นทีมแมนยูจะต้องเอาแล้วนะครับสามแต้ม มึงต้องมานะ ซึ่งในตอนนี้แมนยูนะครับอันดับที่ ห้า ของตารางพรีเมียร์ลีก ส่วนเซาแธมป์ตันอันดับที่ สิบสอง นะไม่มีลุ้นอะไรแล้ว อาจจะลุ้นได้หรือเปล่าว่าพวกยูโรปาลีกก็ห่างจากอันดับ หก อย่างเชฟฟิลด์เนี่ย สิบ แต้มนะครับ ถ้าจะไปเล่นยูโรปาลีกอย่าพลาด แล้วก็แช่งให้ทีมอื่นแพ้นะครับ ทีมบนๆน่ะ ซึ่งในตอนนี้แมนยูนะครับต้องเจอกับเซาแธมป์ตันที่มีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นแดนนี่อิงส์ที่ได้พูดไปนะมันน่ากลัวมาก แต่แมนยูก็ไม่ได้ต่างกันนับฟอร์มการเล่น มีความมั่นใจมากขึ้น เมสันกรีนวูดอย่างเงี้ยพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก เกมรุกดุดันเกมรับก็อาจจะมีงานหนักน้อย ส่วน ห้า เกมหลังสุดที่แมนยูเจอเซาแธมป์ตันเนี่ยเป็นแมนยูนับชนะ สอง ครั้ง เสมอ สาม นัด และไม่แพ้สักครั้งเดียวนะครับยิงได้ เจ็ด ลูก เสีย ห้า ลูกนะครับล่าสุดแมนยูเจอเซาแธมป์ตันเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเลยนะครับเป็นเกมที่เซาแธมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับแมนยูได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งในเกมนั้นแดเนียลเจมส์ยิงด้วย ส่วนเซาแธมป์ตันฟอร์มการเล่นในตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็น่ากลัวนะครับซึ่ง ห้า เกมล่าสุดของเซานะครับแพ้แค่นัดเดียวคือแพ้อาร์เซนอลนะครับชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอเอเวอร์ตันชนะวัตฟอร์ดแล้วก็ชนะนอริชซิตี้นะครับส่วนแมนยูเนี่ยก็ไม่ต่างกันเป็นแมนยูนะครับที่แบบฟอร์มดีมาก ห้า เกมล่าสุดทุกรายการนะครับชนะหมดเลยเฮ้ยแมนยูนะครับมึงต้องชนะเลย เพราะว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยถึงแม้ว่าจะแบบมีฟอร์มการเล่นที่โอเคนะแต่ถ้าคุณเองเนี่ยอยากจะแย่ง top four จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าคุณชนะนัดนี้ได้อะคือจะไปที่ สี่ แล้วแน่นอนนะครับถ้าเลสเตอร์สะดุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ไปที่ สาม เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องโฟกัสแบบอย่างดีเลยอะถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอย่างตัวเซเบ้อย่างฟิลโจนแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรส่งผลกระทบต่อผู้เล่นตัวจริงของแมนยูขนาดนั้น แล้วก็แมนยูอ่ะผู้เล่นก็ไม่บาดเจ็บเลยตัวจริงนะครับแต่อาจจะมีอาการอ่อนล้าจากเกมก่อนหน้าหรือไม่ก็คอยดูก็แล้วกันนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันที่น่ากลัวเลยเนี่ยคือแดนนี่อิงเจมส์วอร์ดพลาสที่เล่นลูกนิ่งได้เก่งมากนะครับลูกฟรีคิกลูก set piece อย่างเงี้ยมันเก่งมากนะครับเจมส์วอร์ดพลาสถึงแม้แมนยูในเกมนี้จะแข่งที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้อะตั้งแต่แพ้เลสเตอร์ไปเละเทะ เก้า ก้าสิบ มันก็ดีขึ้นมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นในเกมนี้ผมเลยคิดว่าแมนยูอ่ะจะสามารถเฉือนไปได้ไหมก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะครับแต่ถ้าว่าโอกาสที่มันจะเสมอเนี่ยมันมีไหมมันมีนะครับแต่ผมเชื่อว่าในเกมนี้แมนยูนะครับจะสามารถชนะไปได้สองต่อหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะทายไปเลยก็แล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยเจ็บคอโว้ยก่อนจากกันไปเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์แชร์กดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยเด้อส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ